สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านอาหารอร่อยนะคะ วันนี้เอาสูตรขนมปังรสส้มมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สูตรนี้เหนียวนุ่มอร่อยมากเลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ปริมาณส่วนผสมได้แปะไว้ให้ในแต่ละขั้นตอนเรียบร้อยค่ะ ในนี้จะมีอยู่2แป้งนะคะ มีแป้งบัวแดงแล้วก็แป้งขนมปังค่ะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามคลิปกันได้เลยนะคะ สูตรนี้ทำกันง่ายมากค่ะ ใครจะนวดมือหรือว่าจะนวดเครื่องก็ได้นะคะ อันนี้พี่แค่คนให้พอเข้ากัน เดี๋ยวจะเอาไปนวดเครื่องอีกทีนึงค่ะ เวลาที่ใช้นวดก็ประมาณ 20 นาทีนะคะ ใครที่นวดมือก็ออกแรงนิดนึงนะคะ นวดฟาดๆไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาก็ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ สังเกตดูนะคะ ถ้าแป้งนิ่มได้ที่ลองขึงดูค่ะ ถ้าเป็นฟิล์มไม่ขาดง่ายก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ในน้ำส้มนี้จะมีน้ำตาลอยู่นะคะ พี่ได้ผสมลงไปเรียบร้อยคนจนละลายแล้วค่ะ ตอนที่ใส่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ พอเราคนน้ำตาลละลายแล้วก็มาเทส่วนของเหลวรวมกันแบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปเทใส่แป้งนะคะ นวดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 10 นาทีเราจะมาใส่เนยกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องการสีให้เข้มขึ้นนิดนึงค่ะ ก็เลยใส่สีส้มลงไปนิดหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ พี่ก็จะใช้เป็นแบบครีมแบบนี้นะคะ นิดนึงค่ะ นวดพอส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ตามด้วยเนยนะคะ เนยต้องเป็นเนยอุณหภูมิปกตินะคะ เอาออกวางไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เนยลงไปนะคะ ใส่เนยทั้งหมดลงไปแล้วก็นวดต่อให้ครบ 20 นาทีนะคะ ตัดมาตอนที่นวดเสร็จเรียบร้อยค่ะ แป้งขนมปังของเราก็จะนุ่มมากเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องขึ้นฟิล์มบางๆนะคะ เอาแค่ไม่ขาดออกจากกันก็ใช้ได้แล้วค่ะ นำออกมากดๆเพื่อไล่ฟองอากาศนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ชั่งน้ำหนักโดยรวมนะคะ แล้วก็มาแบ่งเป็น3ก้อนเท่าๆกันเลยค่ะ น้ำหนักแป้งที่ได้ก็จะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าแป้งแต่ละที่แต่ละถุงก็จะความชื้นไม่เท่ากันค่ะ บางคนก็นวดออกมาน่าจะได้เยอะ บางคนก็ได้น้อยนะคะ พี่ก็เลยไม่ขึ้นให้นะคะว่ามีเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆเอามาชั่งดูว่าน้ำหนักรวมเท่าไหร่ก็หาร3ไปเลยค่ะ ทำก้อนเท่าๆกันนะคะ คลึงให้กลมๆแบบนี้ก่อนพักไว้สัก5นาทีค่ะ ระหว่างที่พักก็ให้ปิดพลาสติกไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่แห้งค่ะ พิมพ์ที่ใช้วันนี้นะคะ จะเป็นพิมพ์ขนาด 450 กรัมนะคะ ใส่ได้ 3 ก้อนแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้แป้งที่พักไว้ก็ครบ 5 นาทีนะคะ มาขึ้นรูปกันเลยค่ะ ทำง่ายๆตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่ยากค่ะ แค่พับๆนะคะ ก็กดรีดนิดนึงค่ะ ม้วนโรลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดปลายแป้งค่ะ ก็กดปลายแป้งให้แบนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดรอยต่อให้สนิทค่ะ การปิดรอยต่อให้สนิทก็สำคัญนะคะ เพราะว่าเวลาถ้าเราพักแป้งให้ขึ้นฟูแล้วเราไม่สามารถแก้ไขรูปร่างของขนมปังได้ค่ะ ถ้าปิดไม่ดีเขาก็จะเด้งออกนะคะ เวลาอบก็จะปริออกทำให้รูปทรงไม่สวยนั่นเองค่ะ ขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยก็จะพักแป้งไว้นะคะ 1 ชั่วโมงค่ะ ปิดพลาสติกแบบนี้นะคะ ถ้าใครต้องการให้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเป๊ะก็ใช้ฝาปิดแบบนี้ค่ะ แต่ของพี่จะให้นูนขึ้นมานะคะ จะไม่ใช้ฝาปิดค่ะ พักแป้งผ่านไป 45 นาทีจะขึ้นฟูประมาณนี้ค่ะ ถ้าแป้งได้ประมาณนี้เราให้ไปอุ่นเตาเลยนะคะ ไฟ 180 องศาไฟล่างอย่างเดียวเปิดพัดลมค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดไว้อีกทีนึงค่ะ ให้เตาร้อนแล้วค่อยมาอบกันนะคะ ตอนนี้ครบ 1 ชั่วโมงค่ะ ก็จะขึ้นฟูเกือบเต็มแบบนี้เลยนะคะ พร้อมนำไปอบเลยค่ะ เราจะใช้เวลาอบอยู่ที่ 25-30 นาทีนะคะ หรือให้เพื่อนๆสังเกตจากสีเอาก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าใครอบขนมปังอยากให้สีสวยสม่ำเสมอนะคะ แนะนำให้ใช้ไฟล่างเปิดพัดลมค่ะ ของพี่ใช้เวลาอยู่ 30 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยค่ะ พอนำออกจากเตาอบแล้วก็เคาะเคาะนิดนึงนะคะ จะได้เทออกจากพิมพ์ง่ายๆค่ะ ขนมปังที่ได้นะคะ เทออกมาสีก็จะสวยประมาณนี้เลยค่ะ พักไว้จนกว่าจะเย็นสนิทค่อยมาตัดกันนะคะ ตอนนี้ขนมปังก็เย็นสนิทแล้วนะคะ ของพี่เอาพักไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ ตอนนี้จะมาตัดให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ว่าด้านในเป็นแบบไหนค่ะ สูตรนี้เหนียวนุ่มอร่อยมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ สำหรับความหวานแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ของพี่ก็จะมีรสหวานออกนิดๆนะคะ อันนี้เราใส่น้ำตาลไปเพื่อตัดรสส้มนั่นเองค่ะ จะไม่หวานมากนะคะ แค่มีรสชาติหวานนิดหน่อยค่ะ ทำกันแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูเลยค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ